ก็คือจะบอกทุกคนว่าเมื่อก่อนก็เลี้ยงควายอย่างนี้แหละค่ะนะไปเลี้ยงควายแบบนี้แล้วเลี้ยงตากแดดอุ้ยอากาศร้อนนะ เลี้ยงตากแดดแบบนี้แหละตรงไหนมีร่มก็เดินไปหลบร่มนะคะแล้วก็นั่งเฝ้าวัวเฝ้าควายแบบนี้แหละเมื่อก่อนครอบครัวของฟ้าสางไม่มีวัวนะมีแต่ควายนะคะ นะก็ไปเลี้ยงควายแบบนี้แหละเนี่ย ก็พาไปหากินยงกินหญ้าตามภาษาเขาแบบนี้แหละคนก็ต้องเข้าหลบเข้าไปในร่มนะ ร่มต้นไม้ไงมันร้อนนะ <laughs> อันนี้มีกี่ตัวสามตัวนี้มุมนี้สามตัว สามตัวสี่ตัวห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว มีแต่ตัวกำลังอ้อๆพอได้เล็มอยู่จ้ะพอได้เล็มอยู่หญ้านะ พอได้เล็มอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็ ทางรัฐบาลก็ไม่ให้เผาเนาะนะเราก็แบบวัวควายก็ต้องหาเล็ม และเล็มกินหญ้าแบบนี้แหละนะ สมัยก่อนก็หาเลี้ยงเลี้ยงถ้าเป็นหน้าเขาทำนาก็จะไปเกี่ยวนะคะไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้ามาให้เขากินที่บ้านนะคะแล้วก็ ให้เขาอยู่ที่บ้านรออยู่ที่บ้านนะเราก็ไปเกี่ยวหญ้าสดมาให้เขาแบบนี้แหละ อันนี้แบบหน้าแล้งเราปล่อยไปตามสบาย ก็จะไปกินอะไรก็ไปเนี่ยมีแต่ พอได้แหละพอได้เล็มไปเนาะนะ นี่ค่ะโอ้ ดูทางนู้นก็สวนยางต้นยางก็ใบไม้เริ่มผลิแล้วนะ บางที่ก็บางนู้นทางนู้นก็แบบ ใบเริ่มงอกแล้วอะเริ่มออกมาใบใหม่แล้วค่ะ ช่วงนี้ปิดหน้ายางอยู่นะคะทุกคนช่วงนี้ปิดหน้ายางอยู่ อ๋อ หากินตามภาษาไป โอ้ย ร้อน เดี๋ยวก็กลับกล้องหน่อยเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะเดี๋ยวกล้องนี้แค่นี้ก่อนนะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ